ดิฉันนางสาวกุศลาพรแป้นเดชวันนี้จะมารีวิวเรื่อง เอ่อ รีวิวโปรเจกต์ กรีน World ค่ะ มาถึงกันนะคะ ก่อนอื่นเรามีลิงก์ต้นฉบับอยู่ค่ะ คือลิงก์นี้จะก๊อปมาจาก พี เจ็ด ของเดิมนะคะ เออเราจะมาแก้ไขตรงชื่อนี่ค่ะ ตรงนี้ถ้าเราไม่มี slash สองอันตรงตรง info นะคะ มันถ้าเรา slash ลงไปแล้วมันจะไม่ขึ้นชื่อของเราค่ะ จากเดิมที่มันจะขึ้นอยู่อะค่ะ นี่ค่ะ ส่วน ตรงไอคอนนะคะ เราจะไม่ใส่ลิงก์ค่ะ เพราะเราต้องการรูปหลายรูป เราจะมาพิมพ์ตรงนี้ว่า var var array ค่ะ แล้วเราจะใส่ลิงก์ตามที่เราหามานะคะทั้งมันจะมีทั้งหมดสิบรูปค่ะ แล้วก็ตรงไอคอนเราก็มาพิมพ์ว่า array เพื่อให้มันขึ้นจากลิงก์ข้างบนนะคะ แล้วเราจะทำการ random รูปเพื่อให้เกิดหลายรูป แล้วก็ใส่พิมพ์ตรงนี้เข้าไปค่ะ เลขตรงนี้จะเปลี่ยนตามลิงก์ที่เรามีอยู่นะคะ ตรงนี้มีสิบลิงก์ก็เป็นเลขสิบ แล้วเราก็ลองกดที่นี่ดูค่ะ มันจะ random รูปเป็นหลายๆรูป ค่ะ ก็จบขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ